เออขอพักก่อน ขึ้นมา อย่าบ้าเหรอ นี่ไม่ขึ้น พี่ใครอยู่ตรงนู้นก่อน ไปละ มาขึ้นพี่หนึ่ง
อ่ะพายแม่มาหาแม่เร็ว อ่ะเก่งเก่งเก่งนั่นแหละลูกจะได้เป็นจะได้ว่ายน้ำเป็นเอาตีขามา เก่งจังมา
หนูไม่อยากตีขาแรงหนูมันเมื่อย
เดี๋ยวมันเมื่อย
มันเมื่อยแล้วเนี่ย
ไปไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงวนก่อน
มาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
วนวนก็ชื่อเนี่ยแหละ
แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ยแม่ถามอะ
อยู่ที่เนี่ยแหละ
ที่เนี่ยที่ไหน
เจ้าที่เนี่ยตรงเนี้ยแหละ
อันนี้บอกใคร
บอกปู นี่
ปู่เลี้ยงอะไรอ่ะ
ปูเลี้ยงกุ้ง หนึ่ง
อย่าไปใกล้รหัสเลยลูก เข้าไปหารหัสทำไมอ่ะ พายออกมาเร็วปู่ไม่ให้ใกล้รหัสเดี๋ยวมันคมเดี๋ยวมันบาดได้นะ มาเร็วลูกมา
ออกไป
อ่าพายออกมาเร็ว อ่าเก่งมากใช่ลูกต้องใช้ดันอย่างนั้นใช่ อ่าพาย
แป๊บนึง เอาพี่หนึ่งเดี๋ยววันไปมาก ไม่ได้ใช้ขา ไม่ใช่ดำน้ำอยู่หรอก ไม่ค่อยใช้ขา ขาไม่ถึง
<laughs> เดี๋ยวก็คงเก่งบ๊ายบายแม่หน่อยเลย
แม่แม่ดันให้หน่อยดิดันไอ้นั่นนะที่ที่ตีน้ำมาดันให้หน่อย
ดันรหัสเหรอ อ้าว
ดันดัน
ดันดันแล้วลูก
ต่อไปพี่จะให้ตรงตัวอย่างนี้
อ่าแล้วก็พายถอยหลังเรือมันก็จะถอย
โอเคไหม
เลี้ยว เลี้ยว
ไม่ได้ทำ
เลี้ยว
ดู อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะอุ้มเรือไปก่อน
บ๊ายบายแม่หน่อยแล้ว ดีค่ะบ๊ายบายนะ
ก็พอแล้ว พี่หนึ่ง
ไอกิวบ๊ายบายแม่หน่อย
คุณแม่ พี่หนึ่งให้หนู